สวัสดี ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ช่องแอะแอะนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้เราก็ขอเสียบชาร์จแบตก่อนนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Roblox กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะคะ มาเล่นเล่นคนเดียวนั่นเองนะคะ มาเข้าเกมกันเลยนะคะ เกมนี้นะคะเราก็เออ เราจะให้ดูนะคะเกมไหน เกมนี้นั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากโหลดก็โหลดได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันง่ายมากๆในการที่แบบมีแบบด่านกระโดดมีอะไรพวกนี้เข้ากันเลยค่ะทุกคน อันนี้คือแบบ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าอันนี้เราไม่เคยแบบ อันนี้คือใน iPad อะทุกคน ปกติเราจะแบบเล่นในนี่นะคะ อ่า เพื่อนหนูเยอะหน่อยนะทุกคน <laughs> เยอะไหม เยอะเนาะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่น เอ่มด่านอะไรดีอะทุกคน ปกติเนี่ยเราเฮ้ยเฮ้ยเจอใครดี เฮ้ยเล่นอันนี้ดีกว่าค่ะ obby ทุกคนมาเข้ากันเลยนะคะ ถ้าใครได้เล่นฝึกอันนี้นะคะ พูดเลยว่าง่ายมาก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 นะคะ ได้ยินไหมเอ่ยบอตอนนี้คือแบบเสียงแหบแล้ว อ่ะ ตอนนี้อ่ะ นะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ มาอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะฮู้เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่านะคะไป อ่าก็คือ ประเด็นนะคะ อ่าประเด็นคือตายค่ะ อันนี้เราจะตั้งใจแล้วนะ เราจะไม่เล่นละ ก็คือเราจะแบบไม่แบบอีนี่ไม่ประมาทนะคะอ้าวมันกดกระโดดไม่ติดแล้วมันก็ขึ้นอะไรบ้าๆบอๆนะคะ อืมอืมอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ยแบตทุกคนขอดูก่อนนะแบตเท่าไหร่ เหลืออีกสองน่าจะได้นะฮะ โอ้ย มันเป็นอะไรอ่ะทุกคน ขอ ก็คือต้องเซตเครื่องก่อนตอนนี้ โอ้ยทุกคนเห็นไหมมันกระตุกอ่ะ ยากมากตอนนี้ หนูเคยเล่นในคอมนะคะทุกคน เดินชิวๆนี้ อ่ะต่อไปนะคะเป็นด่าน ที่เดินแบบ น่ารักกระมุงกระมิงมากนะคะ ก็คือเดินไปอย่างนี้นะคะเฉียงเฉียงไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็มาเซฟปึ๊กปึ๊กปึ๊กเดินขึ้น เดินไปเลยทุกคน อุ้ยทุกคนเห็นไหมเน็ตกระตุก อือหือโอเคได้แล้ว อือหือยิ่งกระตุกเลยเมื่อกี้ เพราะว่าอันนี้คือเราถ่ายคลิปไปด้วยนั่นเองนะคะ ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็อันนี้คือเดินได้เลย ประเด็นนะคะคือ มันกระตุกเพราะว่าเราอะ เล่นแล้วก็ ถ่ายคลิปไปด้วยนั่นเองนะคะ มันก็จะแบบนี่นิดนึงหุยเดี๋ยวหนูรู้แล้ว ถ้าหนูได้โอกาสมาเล่นสามศูนย์ศูนย์แปดอะ ที่เป็น วี ไอ พี อะทุกคน เพราะว่าเพื่อนหนูเป็น วี ไอ พี ไง เดี๋ยวหนูจะเข้าของเพื่อนหนูเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ มันไม่ได้ค่ะ เพื่อนหนูนอนไปหมดแล้วนะคะ ก็คือทักเขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดนด่า ตอนนี้ อ่ะ จบประเด็นตรงนั้นก่อนนะคะ อ่ะ เราก็จะมาเล่นต่อนั่นเอง อ่ะ มาดิ มาดิ โอ้ คนนี้ไม่มา ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ ต่อเลย โอ้โห คนเน็ตกระตุกเอาแล้ว <laughs> อ่ะ นี่คนเคยใช้นี้ปะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเล็งได้เลย ตาม ต่อไปนะคะ ก็คือเดินได้เลยนะคะทุกคน <laughs> โกงไหม โกงคือโกงมากอะทุกคน ไม่ต้องกระโดดเลยเลยเดินอย่างเดียว ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูบอก บอกแบบนี้ไปให้นะคะทุกคน แล้วทุกคนเอาไป search เองนะ อันนี้มันจะเหมือน obby ของไอเนี่ยค่ะ มันเอา เอาคล้ายๆกันมาเลย อันนี้คือสไลเดอร์ ไฟ โอ้โห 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 ทุกคน เอา ทุกคนกระเด็นเลย โอ้ เอาเก็บแต่เตะโอเค หนูว่าเดินดีกว่าค่ะ <laughs> เดินดีกว่าเนาะ <laughs> แล้วไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามีโอกาสเล่นสามศูนย์ศูนย์แปด วี ไอ พี เนี่ย เดี๋ยวหนูจะมานี่นะคะทุกคน แต่หนูต้องบอกเพื่อนก่อน เพื่อนหนูขี้อายนะคะทุกคน <laughs> เขาขี้อายหน่อยเนาะ อ่า มาเล่นกันต่อเลยนะคะ ก็คือหนูไม่รู้นะคะ จะมีกี่ด่าน อุ้ยมีห้าสิบเลยเหรอ เดินเลยดิ อ้ายเดินไม่ได้ค่ะทุกคน เฮ้ย หนูขอลองเดินดิ ได้ปะ เอ้า ไม่ได้ อ่ะ อันนี้คือต้องกระโดดนะคะ อันนี้คือต้องกระโดดแล้ว <coughs> กินชุนมาก
มันกดส่วนลดเป็นเว็บไว้ไหนก๊อปเนี่ย
ทุกคนตอนเนี้ยปากหนูอะ
สามารถกดส่วนลดได้ร้อยนึงอะ
คือตอนนั้นเราไปถอนฟันมาใช่ป่ะที่เราถ่ายคลิปนั้นไป
ไม่พี่หมดได้ร้อยหนึ่ง
ตอนเนี้ย
เหรอ
มันแบบรู้สึกแบบ
นี่พี่ก็กด
มัน <laughs> ยังไงก็ไม่รู้อะทุก
เนี่ยส่งให้มันเนี่ยอันนี้คนซื้อเยอะสุดหนึ่งเก้าเก้า
ทุกคน อุ้ยวันนี้ร่วงบ่อยเนาะปกติอะมันไม่ร่วงบ่อยเพราะว่าเหมือนน่าจะคุย
หนึ่งพันหก แล้วทำไงก๊อป ก๊อปปี้ไอ้หน้านี้ไปยังไง
คุยเยอะไปเปล่า คือมันแบบไอ้นี่หน่อยเนาะ อันนี้นะคะเป็นแบบกลมๆกลมๆเหมือนลูกอม
ไม่มี ลองส่งให้มันใหม่
ใช่ไหม
บอกอันนี้อีกเว็บหนึ่ง
อ่า ทุกคน เดี๋ยวนะหนูขอหาก่อน
อะไร
มาดูกันนะคะ
ไม่มีเบอร์ไลน์มัน
มาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เอ๊ะ เอ๊ะ ติดตัวรับมือให้ฉันคนตัวเจ้าเชื่อ ขอเลื่อนก่อน อุ้ยทุกคนมีคนเล่นแค่นิดเดียว
แล้วคืออะไร
คนดูดิ ไม่มีใครแบบ
บัญชีอยู่ไหน
มาสนใจล่าเริงของเราเลยนะคะ อ่ามาต่อกัน โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หนูรู้ข่าวมันต้องลองหนนะคะ
ไปไหน
เนี่ย โอ้ยเป็นนึงนะ ติดรู้รักคือให้ทำตัวคนเจ้าชู้ <laughs> อันนี้นะคะก็ง่ายแหละค่ะทุกคน ง่ายอยู่นะ อุ้ยเมื่อกี้กระตุกเห็นทุกคนเห็นปะ
แพงขึ้นนะตอนนั้นไม่ใช่อย่างนี้นะ เราซื้อเมื่อไหร่เนี่ย
นี่ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะ
สิบมันตั้งสามพันเหรอตอนนั้นมันสองสองพันห้าสองพันหกเองตอนนั้นอะ
อ่า อันนี้นะคะจะเป็น
ใช่ไหม เหรอ
ด่านกลมๆ เหมือนฝาขวดอะทุกคนดูดิ <laughs> เหมือนฝาขวดมากค่ะแม่ อ่ามาต่อเลย อ่าต่อไปนะคะเป็นด่านเหมือนกรอบรูปเลยอะทุกคนดูดิ
เออมาแล้วเยอะ อืม
ดูดิ มันคืออะไรอะทุกคนด่านอะไรบอกหน่อยนะคะ ถ้าใครรู้นะ นี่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 อันนี้อันนี้เนี่ย
สวย
โอ้ยนี่นี่อันนี้
ได้
เนี่ยค่ะทุกคนบอกมาหน่อยนะ เราจะได้นี่นะคะ เฮ้ยเมื่อไหร่สิโอ้โหเธอมันเยอะไปปะ อุ้ยเธอมันเยอะมาก มันเยอะมาก ก็คือหนูว่าคลิปนี้น่ากี่ชั่วโมงละ เฮ้ยแป๊บนึงนะ โอ๊ยโอ๊ยบังทุกคนมันบังหนู ทำไมดีเดินต่อเดินต่อก่อนนะคะ ตึกไปถึงจนจุด
อยากเล่น
save เออโอเค ขอดูก่อนนะคะ
เด็ก
อุ้ย
สาวน้อยสาวใหญ่อยากเล่น
ทุกคน อุ้ยคุยแบบเดียวคือแบบ
ฮะ ไอ้สาวใหญ่ก็อยากได้สกูตเตอร์
คือตอนนี้นะคะก็แบบ
ไอ้สาวน้อยก็ อยากได้นี่
เดินไปเลยแล้วกัน
มึงถ่าผ่านไอ้หญิงก็เถอะ
ทุกคนดูดิ
ไอ้หญิงไม่มีปัญหาหรอก
โคตรโกงเลยอ่ะ
เนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าหนูรู้เลยเพราะว่าหนูเล่นมาแล้ว
เขาเหมาะนะแถวบ้านเขาอะเหมาะมากเลยเพราะว่าอะไรวะ เพราะบ้านมัน มันเป็นมันถนนมันโคตรใหญ่เลยอะผ่าน
คนดูดิ นี่อันนี้ก็คือเหมือน Pop It มากอันนี้คือหนูชอบมากที่สุดนะคะ
เออ ถนนแม่งเบลโล่เลยอะ เกือบสี่เลนนะแม่งทำ
ทุกคนดูดิ ดูดิ
รถมันวิ่งเร็ว
เหมือนเหมือน Pop It ปะ
แต่มองเห็นมาไกลๆแล้วรถอะ
คนลองมองดีๆดิ
ไหนว่าไอ้ร้านมันอยู่ไหนวะ
มันเหมือน Pop It มากอ่ะ
ส่งร้านนั้นมาทีนะมันลงยังเนี่ย
เฮ้ย คือแบบ
อยากรู้ว่ารุ่นไหนที่มันดี
ดูดิมันจิ้ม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  ก็คือ อ่าหนูว่านะคะถ้าใครอยากให้เล่นแบบนี้อีกก็บอกมันได้เลยนะคะเพราะว่า
เออเดี๋ยวจะส่งไปให้ป๊อปว่า
เราจะได้มาเล่นอีกนั่นเองนะคะทุกคน
เอารุ่นไหน ที่มันชอบ
อ่าอันนี้นะคะเป็นด่าน ที่โมโหที่สุดนะคะ
มันไม่ขึ้นในนี้วะ ในแอป
เพราะด่านนี้หนูเล่นมาแล้วก็ผ่านนะคะแต่ตอนนี้ไม่ผ่านแล้วค่ะ มันต้องค่อยๆด่านเนี้ยทุกคน เออ ได้แล้วอันนี้นะคะมันไม่ใช่ล่องหนนั่นเอง โอเค
รถแบตเตอรี่ตุ๊กปากช่อง
อันนี้แบบมันเหมือนน่าจะเป็นแท่งใส่ลุงเหรอทุกคน น่าจะใช่นะจึงไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกเดินเลย
รถแบตเตอรี่ตุ๊กปากช่อง
<laughs> เดินได้ปะ <laughs> เกมนี้โกงมาก เกมนี้คือแบบ
โหคันนี้ใหญ่มาก
ดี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 
ดูดิ ดีอย่างไม่เก็บเงินปลายทางคิดดูแล้วกันแม่งไม่มีมัดจำด้วย
ดี อ่ามาต่อกันเลยนะฮะเป็น
คันใหญ่มาก
เหมือนจะเป็นแท่งเลเซอร์นั่นเองนะคะแล้วก็แบบ
มาจากคลังสินค้าเลยเนี่ย
จะประมาณนี้นะคะทุกคน มันก็จะมีแท่งใส่ลุงเห็นปะแท่งใส่ลุงแล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีเลเซอร์อะค่ะทุกคน ถ้าใครได้เล่นในนี้ทุกคนลองเล่นอันนี้ก่อนที่จะไปแบบ
ไอ้ ไอ้พีทมันบอกให้เอาคันนี้
map ที่ยากกว่าเดิมนะคะจริงๆมันมี
มันสามล้อ
map ง่ายกว่านี้แหละทุกคน
บอกของคนพิการ
เฮ้ยมันกดไม่ติดดูแลมันไปกดอะไร มันไปกดเหมือนเหมือนซื้ออะทุกคน
โอ้โหมันใช้เบรกนี้ได้
เพราะอันนี้มันบังด้วยนะคะอันนี้เราเล่นในแท็บเล็ตนะจ๊ะ
ใช้เบรกเท้า อืม
iPad นะคะมันก็จะแบบอุ๊ยตอนนี้เสียงรบกวนมากนะคะว้าย
ใช่ไงที่อย่างนี้
ทำไมมันต้องมาอยู่มุม ค่อยๆเดินไปนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใจร้อนนะฮะ
โหดูดิ เองดูเด็กคนไปซื้อเต็มหน้าร้านเลย
ก็คือทุกคนเข้าใจไหม เพื่อนหนูเล่นแบบนี้ทุกทีอะ โมโหทุกที ก็คือตอนนั้นนะทุกคนเราเล่นอะ
ปากช่องคืออะไรวะ
เราอะเราเล่นแมปเนี้ยเราก็แบบ
บัวไปไม่ได้เนี่ยไปไม่ได้
ค่อยๆไปคือตายไปก็เกิดใหม่ได้นะคะแต่ว่า
มันใหญ่มาก
ชีวิตจริงไม่มีอย่างนี้นะ
ที่ประกอบไม่ได้
ตายไปคือตายเลยนะคะ
ที่จะมาถึงเนี่ยเขาประกอบให้บัวมาลงจากรถกระบะใหญ่ๆเลย
อ่า
มาถึงที่เลย
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ อย่าพลาดเด็ดขาดค่ะทุกคน
ไม่คุ้มค่าน้ำมัน นี่ดูนี่
สมมติเป็นสามศูนย์ศูนย์แปดอะค่ะที่หนูเคยเล่น
โอ้ยจริงๆมันมีหลายตัวมาก
ทุกคนเราไม่ได้ถ่ายคลิปไอ้นั่นดิเออใช่
ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
เราไม่ได้ถ่ายคลิปไปนะคะ ถ้าทุกคน
โอ้
อยากดูสามศูนย์ศูนย์ เออเบาๆหน่อยป๊าป๊า ไม่เป็นไรค่ะ มันก็มีเสียงบันเทิงนะฮะ
โอ้มันไม่ใช่น้ำมันแม่ง work มากเลยเนี่ยคันเนี้ย work เนี่ยดูดิ
นี่ค่ะทุกคนโอ้ยเสียง
เนี่ยไอ้คันเนี้ยที่ป้าคนนั้นขับอ่ะที่จำมันได้คันเนี้ยยี่ห้อเนี่ยรุ่นเนี้ย ดูที่ข้างหลังมันเนี่ย
โอ้ย ทุกคนได้ยินไหม
คันนี้มันเนี่ย
ต้องได้ยินแน่ ตอนนี้อ่านหนูเปิดเสียงเพลงดังๆเลย
เออ
โอเคโอเคโอเค เอาเบาๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนแบบ
ไม่ได้
รำคาญ
โอ้เยอะ
แล้วมันก็ขึ้นชาร์จแบต ก็คือตอนนี้เราชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วยนั่นเองนะคะ โอ้ยได้ยินไหมเนี่ย ตอนนี้นะคะเราเล่นไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยนั่นเองนะคะทุกคน บอกเดี๋ยวไฟช็อต ไม่ไม่ มันไม่ไฟช็อตหรอกค่ะ ใช้ power bank เนาะ โอ้ยทุกคนกระตุก
สามร้อยห้าสิบบาท อยู่ <coughs> ที่มอเตอร์เนี่ยถ้าซื้อ
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เหมือนแมปส่วนตัว
โอ้โหคันมันใหญ่จริงว่ะ
<gasps> น้ำหอมโอ้ my god ทุกคน เพื่อนหนูมาเล่นแล้ว ทุกคนมองดีๆนะคะ นี่คืออะไรคะทุกคน รู้จักน้ำหอมหรือเปล่า รู้จักปะ เขาเป็น วี ไอ พีเหมือนกันล่ะค่ะทุกคน
อืมสีดำสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูได้ปะ อยากดูน้ำหอมอะฮะ นี่ค่ะทุกคน ถ้าใครอยาก add คนนี้นะคะ add ได้เลยค่ะทุกคน อ่ะ ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ add ได้เลยนะคะ ต้องมีตัวนี้นะคะ มีตัว เอ เอ นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนสามารถ add ได้เลยนั่นเองนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยาก add นะ น้ำหอมไม่รู้เลยเหรอทุกคนว่าเราถ่ายคลิปอยู่ ก็คือน้ำหอมโดนเละแน่ <laughs> มันไม่เละหรอกทุกคน อ่ะฮะ หนูว่าทุกคนน่าจะแบบ ไม่ค่อยชอบที่แบบอะไรประมาณนี้เนาะ อุ้ยทุกคนทำไมมันอุ้ยอีกนิดเดียวเอง ทุกคนทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้นี่นี่นี่เอ้ยทำไมตายเลยอะ นะ ด่านที่เจ็ดจ้า น้ำหอมด่านที่เจ็ดแล้ว เออตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน น่าจะใกล้ปิดคลิปแล้วแหละ ก็คือถ้าใครอยากให้เล่นแบบนี้อีกก็บอกมาได้นะคะ
อะไร
อ่ามี Blue Heaven ด้วยนะทุกคน เราชอบเล่น Blue Heaven แต่ว่า Blue Heaven มันไม่ได้มีด่านกระโดดเนี้ยเรา
ชอบว่ะดูดิ
เราเคยเล่น map
เนี่ยโบที่ชอบมันอ่ะ
แหกคุกนะคะ แต่ว่าทุกคนอย่าไปทำตามนะคะ
เออแม่งแต่แพงพันหมื่นกว่าบาท
อย่าไปทำตามนะ เพราะว่าถ้าใครอยากเล่นแบบนี้อีกก็บอกมาได้
แบตมันสูงโบ
เพราะว่าคือถ้าเราจะได้เล่นเนี่ย
สองพันร้อย เครื่องโคตรใหญ่เลย
ก็คือ เพื่อนหนู หนูก็ต้องโทรหาเพื่อนด้วยใช่ไหมคะทุกคนแต่ตอนนี้มันโทรไม่ได้นะคะ
มันบอกได้บอกนั่งได้สามคนบอลบอกว่าจะไปด้วยมันนั่งไปด้วย
เพื่อนนอนหมดแล้ว เดี๋ยวเสียมารยาทนะคะมารยาทค่ะพูดผิดค่ะ
ไอ ไอพี
อ่าเดินไปเลยค่ะทุกคน
มันบอกเลยนะ เด็กตัวแค่นี้ขับได้
นี่ค่ะไปเลย ถ้าใครอยาก add หนูก็ add ได้เลยนะจ๊ะ แต่ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมว่าหนูเป็น
โทรหา
อ่า เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูบอกให้นะคะว่าหนูชื่ออะไรนะคะ อุ้ยตอนนี้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เย้ อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 
แล้วพรุ่งนี้จะเหลือเท่าไหร่
ทุกคนอ้าว ออกเฉย what
อืม
<laughs> ทุกคน
ตัวนี้
อะไร อ่ะ อ่า แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เอ้ย เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง มาดูไอ้นี้ก่อนนะคะ อันนี้นะคะ คือชื่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยาก add ก็ add ได้เลยนะคะ หน้าตาหนูจะเป็นประมาณนี้ อุ๊ยอุ๊ยเอาใหม่ เออ หน้าตาหนูจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
ทำไมไม่หมดวะนี่เจ็ดพันเก้าร้อย
ถ้าใครอยาก add ก็ add ได้เลยนะคะ เพื่อนหนูเยอะมาก แล้วคือต่อไปคลิปต่อไปนะคะ เราจะเล่นเป็น map นี้นั่นเองนะคะ map แหกคุกนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็ อุ๊ย ถ้าใคร อยากมาเล่นกับหนูก็ add ก่อนได้เลยนะคะทุกคน
อืมสามล้อทำไมน่านิยมเนาะคนซื้อแต่สามล้อกันเว้ย
อ่าแล้วก็
อืม
อันนี้ map ต่อไปนะคะ เราจะเล่น map นี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ขอรู้
มันใหญ่ นั่งได้สามคน
ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาน่าจะใกล้หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ
เด็ก
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
อืมตัดสินไม่ได้
กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย